เดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าเราชอบทานค็อกเทลเนี่ยเราไม่ต้องไปตามบาร์หรือตามโรงแรมแล้วนะ เพราะว่าเรามี ready to serve cocktail ค่ะ เป็นค็อกเทลที่แบบเราเรียกว่าเปิดฝาเทใส่แก้วพร้อมดื่ม Blue Margarita นะ ก็คือเป็นมาการิต้าที่เขาปรุงสำเร็จเนาะคือทำให้รสชาติใกล้เคียงกับเวลาที่บาร์เทนเดอร์ทำตามบาร์ตามร้านเลยเนาะแล้วก็วิธีทานก็คือแค่ง่าย ๆ เลย แล้วก็เปิดขวดนี่แหละ แล้วก็เอาแก้วค็อกเทลสวยๆนะเทใส่ แล้วก็อาจจะตกแต่งด้วยเชอร์รี่หรือผลไม้เล็กน้อยเนาะก็เสิร์ฟเป็นเหมือนแบบเครื่องดื่มแบบเหมือนเราไปทานที่ร้านเลยอะค่ะ
พวกนี้เราแช่ตู้เย็นแล้วก็ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแช่ตู้เย็นทานได้เลยค่ะหรือว่าบางทีอาจจะใช้ใส่น้ำแข็งก็ได้
โอเค
ถ้าเกิดคนที่ชอบแบบไม่ได้หวานมากหรือชอบเย็นๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะเกดมันเหมาะกับร้านอาหารที่ไม่มีบาร์เทนเดอร์เนาะแต่อยากจะมีเมนูค็อกเทลอ่ะให้กับพวกลูกค้าที่ชอบค็อกเทลนะหรือว่าชื่นชอบพวกเครื่องดื่มค็อกเทลเนี่ยเราสามารถเพิ่มเมนูเสิร์ฟไว้ในร้านได้เลยนะคะ ได้รสชาติที่แบบคงที่แล้วก็ใกล้เคียงกับไปทานที่บาร์เลย